หลังจากที่พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องราวชีเปลือย อดีตชาติของพระเทวทัตจบ พระพุทธองค์ยังทรงตรัสสอนภิกษุทั้งหลายอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นบุคคลไม่ควรคิดร้ายกับมิตรเลย ผู้ใดทรยศต่อมิตรแท้ ผู้นั้นถือว่าเลวที่สุด จะหาคนเลวยิ่งกว่านั้นไม่มีอีกแล้ว ส่วนเรื่องราวของชีเปลือยผู้นั้น ผู้ที่ปลอมตนว่าเป็นสมณะไม่ได้ดำรงอยู่ในศีล สุดท้ายก็ตกนรกทั้งเป็น ถูกแผ่นดินสูบเฉกเช่นเดียวกับชาติของพระเทวทัต เพราะคำวาจาสัตย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยคำสาปแช่งของปัณฑรกะนคราชนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะ เรื่องราวอดีตชาติของพระเทวทัตและความลับพญานาค เรื่องนี้แอดหวังว่าผู้รับชมจะได้รับข้อคิดหรือคติธรรมที่เป็นประโยชน์นะคะ